โอเคสวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ วันนี้โค้ชอยู่กับคุณเจี๊ยบนะคะ วันนี้เรากำลังจะทำเอ่อ Colour Analysis กัน คุณเจี๊ยบเวลาเทียบออกมาแล้วเป็นสาว Bright เดี๋ยวลองดูว่าสาว Bright เป็นยังไง คุณเจี๊ยบ say hello นิดนึง
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาว Bright สีเขาเป็นยังไงนะคะ สีแรกนะคะ เดี๋ยวโค้ชขออนุญาตกดกล้องลงนิดนึง จะได้เห็นสีเยอะเนาะนะคะ สีแรกนะจะเป็นสีออกเรียกชมพูกระปิดกระปิดนิดนึงเนาะ หน้าก็จะสว่างเลยเห็นไหมคะ ดูสีม่วงเสียโอ้โหเห็นไหมนะ พลังของสีมันจะสะท้อนขึ้นมา มันทำให้หน้าเราแลดูขาวขึ้นนะ ถ้าเราสังเกตตัวผิวหน้าของเรา ตัวนี้จะเป็นสีออกกรมท่านะคะ เป็น navy นะคะ สีเข้มนะคะ สีนี้จะเป็น character คือเข้มนะคะ แล้วก็สด bright สว่างด้วยนะคะ ดูสีฟ้าเห็นไหมอุ้ยนะเผ็ดนะคะ สีนี้สวยมากเลยนะนี่จะเป็นอีกอีกฟ้าหนึ่งจะเป็นจะเป็นเฉดที่เอ่อเหมือนเป็นบนขาวๆนิดนึงนะ สีพวกนี้ใส่กับพวกครีมพวกขาวนะคะ สวย นี่จะเป็นสี aqua เนาะเป็นแบบน้ำน้ำทะเลน้ำน้ำทะเลลึกนะคะนี้ก็จะสวยมากเลยนะ matching กับสีออกโทนแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ เวลาถ้าเกิดสว่าง ถ้าเป็นโทนอย่างเงี้ยคุณเจี๊ยบจะ ก็โอเคในมุมในมุมของ character นะ แต่โค้ชมองว่าคุณด้วย character ของคุณเจี๊ยบต้องมีสีหนักเข้ามา งั้นเวลาจะแต่งอะค่ะ ให้ลักษณะของหัด matching สีลักษณะแบบนี้คือมีเข้มเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะชิ้นที่อยู่ใกล้ๆหน้าเรานะคะ นี่จะเป็นอีกเฉดหนึ่งขออนุญาตเสียงก็จะเป็นเขียวดูสีเขียว โอ้นะ สว่างเลยนะคะ เหลืองคัสตาร์ดไม่ได้ทุกคนใส่ได้นะจ๊ะสีนี้นะ ขอบอกก่อนนะดูซะก่อนนี่นะคัสตาร์ด shocking pink นะคะ character เฉพาะมาก ๆ นะคะนะแต่สวยแบบมีออร่า เห็นระยะ สองร้อย เมตรผ่านนะสีนี้จะเป็นแดงเป็นแดงแดงเลือดนกเนาะแต่ในกล้องจะดูเป็นออกเป็นแดงส้มนะ อันนี้แต่จริงๆแล้วสีมันจะเป็นออกออกแดงเลือดนกเป็นเดรสแดงน่าจะแบบเจิดจรัสทีเดียว ตัวนี้จะเป็นสีช็อกโกแลตเป็นเป็น dark brown นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่สวยถ้าเวลาที่ dark brown เนี่ย matching กับพวกอ๋อไม่มีเฉดส้มเนาะถ้าเป็นเฉดส้มก็จะสวย อ่ะลองลองดูแล้วกันใครที่รู้สึกว่าชั้นโทนใกล้เคียงกับสาว Bright ของคุณเจี๊ยบนะ ลองลองไปแอบใช้สีนี้กันดู แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คุณเจี๊ยบบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บาย